เด้อแอ เข้าป่าเก็บเห็ดกันนะจ๊ะ
ตรงที่บีเจอเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้นมากนะคะ ติดตามชมเลยนะคะ จุดเดียวได้ที่เดียวเยอะมากเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้YingbeeSweden ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ตามเลยนะคะเนี่ยสนุกมากเลยคลิปนี้ค่ะ เยอะมาก
ตรงจุดที่
เป็นจุดที่มีเห็ดเยอะจริงๆนะคะ จุดที่เจอเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองติดตามชมดูนะคะ บีเองก็เข้าป่าก็ ช่วงเทศกาลเนี่ยแทบทั้งเทศกาลเราจะมีเวลาเข้าป่ากันอีกประมาณ 10 วันมั้งคะไม่ถึงค่ะ วันที่ 12เนี่ยเขาก็จะล่าสัตว์กันแล้ว เราต้องหยุดวันที่ 11 นะคะ เสียดายจังเลย หลายคนจะบอกว่า ตอนที่เขาล่าสัตว์เนี่ยเห็ดจะสมบูรณ์มากเพราะไม่มีใครเข้าไปกวนนะคะ เห็ดจะดอกใหญ่จะดอกสวยมากแต่เราเข้าไม่ได้
ตรงจุดที่เจอ
ตรงจุดที่เจอที่หาเนี่ยค่ะ นี่ก็เดินนานเหมือนกันค่ะ กว่าจะเจอนะคะ เจอที่เดียวเนี่ย 90 ดอกเลย ตอนแรกนึกว่าประมาณ 100 ดอก จะเป็นเวิ้งใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆลองติดตามดูนะคะเนี่ยค่ะ หญิงบีพยายามเก็บภาพมาให้ดูค่ะ
โอ้ สวยงามจริงๆ อลังการมากค่ะ ใต้ขอนไม้นู่นอีก ตรงนู้นอีก ตรงนู้นนะคะ
กลุ่มใหญ่สวยมากเลยนะคะ ตามภาพที่ให้ชมนะ เพื่อนๆลองดูนะคะ มาสนุกเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ อันนี้ค่ะ เวิ้งเดียวที่เจอนะคะ นับแล้วนะคะ 90 ดอก <laughs> ไม่ได้ไปซื้อหวยนะ หวยออก 93 <laughs> ค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะคะ ที่เข้าไปเจอนะคะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าการเดินทางเข้าป่าเนี่ยค่ะ จะต้องเดินทางเข้าป่าลึกจริงๆ เราถึงจะได้เจอนะคะ ใกล้ๆริมถนนเนี่ยค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าคนหาเยอะค่ะ ติดตามชมดูนะคะ หญิงบีเอาเรื่องตื่นเต้นมาให้ดู ใครชอบเห็ดมาดูเห็ดของหญิงบีนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่หญิงบีไปเจอเนี่ยค่ะ ก็เป็นแต่เห็ดสีเหลืองทองนะคะ เห็ดมันปูของสวีเดนเนี่ยค่ะ เห็ดที่มีขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ใครเจอก็เท่ากับเจอทองเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองนะคะ เอามาเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าเรามีของนะคะ ราคาก็ดีดี แต่ว่าเห็ดมันก็หายากนะคะ เพราะช่วงกลางฤดูเนี่ยค่ะ ฝนมันไม่ลง ฝนมันแล้งไปเลย คราวนี้ถ้าเกิดว่าริมทางเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็ดก็จะแห้ง ตรงไหนที่ใกล้ๆแสงแดดเนี่ยเห็ดจะแห้ง แต่ถ้าเราเข้าป่าลึกๆเนี่ยค่ะ ที่มันยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ เราก็จะได้เห็ดสวยๆออกมา เพราะว่าป่ามันจะชื้นอยู่ ข้างล่างมันยังชื้นอยู่ มันก็จะทำให้เห็ดเกิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ ริมถนนอะไรทำนองเนี่ยค่ะ ไม่ได้เจอค่ะ เห็ดไม่ออก แล้วก็คนหาเยอะมากเลยนะคะ ฝรั่งก็หา แต่เขาไปไม่ไกล แต่เราคนไทยเนี่ยไปไกลมาก ไปจนนั่นแหละ ตามที่บีเล่าให้ฟังนั่นแหละ ยิ่งเจอยิ่งเข้า ยิ่งเจอยิ่งเข้า แล้วก็จะทำให้เราหลงทาง ตรงไหนมันก็เหมือนกันไปหมดนะคะ ป่านะคะ เวลาเราเข้าไปเนี่ย แล้วป่าดงดิบป่าทึบด้วยนะคะ จริงๆแล้วไปต้องไปกับเพื่อนๆ จะสนุกมาก ไปคนเดียวเหมือนหญิงบีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปหลง <laughs> แต่ป่าไหนที่เราเคยไปแล้วเราไม่หลงก็เข้าได้ค่ะ ไปคนเดียวก็ได้ คือไปสักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก่อนเข้างานหรือหลังเลิกงาน ถ้ามันยังไม่มืดก็ลองเข้าไปเที่ยวดู สภาพของบีเนี่ยเป็นคนที่ชอบเห็ดค่ะ แค่เข้าไปเห็นป่าก็มีความสุขแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเก็บออกมา แต่ว่าถ้าไม่เจอก็เหี่ยวเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า สภาพป่าของปีนี้กับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วมันแตกต่างกันมาก สมัยก่อนไม่มีคนหาขายนะคะ เพราะว่า มันตรงไหนมันก็มีไม่มีคนซื้อคล้ายๆกับเห็ด รัตติสาตอนเนี้ยค่ะ ตรงไหนก็มีตรงไหนก็มีมันก็ไม่มีคนซื้อเหมือนของเพื่อนที่อยู่นอร์เวย์ค่ะ พอไม่มีคนซื้อเนี่ย
เจอตรงนี้นะคะ
หาเท่าไหร่ก็
แล้วก็ได้มาตรงนี้อีกอ่ะ
เหนื่อยเปล่าแต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นเรื่อง
นี่ลูก
popular มาก เจอเท่าไหร่เอาออกมาเลย หาบออกมาเลย ตลาดมีรับซื้อตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย
อีกนะคะ
สั่งมาตลอดเพื่อนๆเบียร์ค่ะ
ก็
เพราะว่าเห็ดของเราเนี่ยสวย perfect นะคะ เวลาออกมาจากป่าเนี่ย ดอกเขาจะใหญ่ ดอกจะสวยไม่เหมือนกับที่วางขายอยู่ในตลาด เพราะถ้าวางขายอยู่ในตลาดบางทีเขาก็เอาคือนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นพวกรัสเซียอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ดอกของเขาก็จะไม่สวยมาก ก็จะไม่ perfect ขนาดนี้นะคะ สวีเดนเนี่ยตรงที่บีอยู่เนี่ยค่ะ ป่าไม้เขาสมบูรณ์มาก ตรงไหนก็ป่าไม้ ตรงไหนก็ป่าไม้ และเชื้อเห็ดมันเดินดีค่ะ เชื้อตัวเนี้ย เชื้อเห็ดคันทาแลนตัวเนี้ยค่ะ มันเดินดีมากเลย แล้วก็ต้องป่าดงดิบจริงๆนะคะ ถึงจะได้เจอ แต่ว่า ถ้าเราต้องออกไปค้นหานะคะ ภูเขาเนี่ยเขาจะไม่มาหาเราหรอก ครูที่โรงเรียนก็สอนนะคะ เราต้องเดินไปหาภูเขา ก็จริงของเขาค่ะ เราก็ต้องเดินออกไปหาค่ะ เราถึงจะได้เจอ เราจะไปแบบ โอ้ ทำไมเพื่อนไม่ให้ไปด้วยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ไม่ต้องไปวอรี่ค่ะ ไปเองเลยค่ะ เพื่อนๆ ไปเองเลย ไปหาเองเลย เราจะได้เจอป่าของเราอะค่ะ แล้วเราก็จะไม่ต้องไปเสียใจว่า อุ๊ย เพื่อนไม่ให้ตามเลยเลยนะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนน่ะนะคะ คือว่าเขาก็ไปหาเอาไว้อะ หาเจอเขาก็ไปเก็บเอาในแต่ละปี แล้วเขาก็ได้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาค่ะ ก็ไม่โทษใครไม่ว่าใครหากันเอาเอง ขุดหลุมพลอยไปเองนะคะ เจอเอง ขุดพลอยเอง ถ้า 10-20 ปีที่แล้วเนี่ย เขาคงจะไม่ว่ากัน <coughs> ตรงไหนก็มี ตรงไหนก็มี มันก็สมบูรณ์ แต่ตอนนี้คนไทยเข้าเยอะ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เก่ง อดทน สู้งาน
เจอกอใหญ่นี่อีกกอหนึ่งนะ
เมื่อเราเปรียบเทียบกับเงินค่าเงินบาทแล้ว เราก็ยังพอได้อยู่นะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า นี่เป็นรายได้พิเศษไป อะไรทำนองเนี้ย หรือไม่ก็หามาให้คนเฒ่าคนแก่ หรือมาหามาให้คนพิกงพิการ คนป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้บุญด้วยอะค่ะ เพราะเขาไปไม่ไหว เราไปไหว เรามีแรง เราก็ออกไป หามาให้เขากินกันนะคะ ส่วนใหญ่บีก็มีถ้าป่วยถ้าอะไรเงี้ยค่ะ เขาอยากกินก็จัดให้ไปเลย เอาไปเลยค่ะ เห็ดเราก็หามาได้ เราก็ขายราคาถูกนะคะ กิโลละ130 เป็นเงินไทยประมาณ500 บาท ราคาส่งอะนะคะ คือมีเถ้าแก่มารับซื้อถึงหน้าบ้านเลย ช่างเอา ช่างเอาเลย ถ้ามันมีของนะคะ เสียดายเนาะ ถ้าได้เป็นตันเนี่ย เงินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แต่มันไม่ออกขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าคนเก็บไม่ใช่น้อยๆค่ะ คนเก็บเยอะมาก คนไทยค่ะ ฟิลิปปินส์ค่ะ เนี่ยอดทนมากเลยคนเอเชีย เก่งมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะชอบก็กดไลค์
สวยงามจริงๆอลังการมากค่ะ
กดแชร์ กดติดตามให้หญิงบีด้วยนะคะ
ใต้ขอนไม้อีกตรงนู้น
มาค่ะ สนุกเก็บเห็ดกับหญิงบีนะคะ ตรงนี้ชื้นดีนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะนับให้ดูนะคะว่าได้กี่ดอกชุดนี้สวยๆ ดอกนี้ยิ่งสวยค่ะ ดอกนี้สวยมากเลย
เขาเกิดดอกเดี่ยวๆก็จะสวยมากนะคะ ดอกอุดมสมบูรณ์มากเลย ปิดไว้ก่อน ปีหน้ามาใหม่ ไปตรงไหนต่อ ไปตรงนู้นต่อดอกใหญ่ มาตรงนี้ต่อ โอ้ย ดอกเดียวแล้วเนี่ย นึกว่าหลายดอก สวยมากค่ะ